Canon E ห้าร้อย ฟ้อง error P ศูนย์ เจ็ด วิธีการนะครับ ให้กดปุ่ม Stop Reset ค้างไว้แล้วก็ Print Test ได้ปกติ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์วันนี้เราจะมาซ่อมเครื่อง printer กันนะครับ เป็นรุ่น Canon E ห้าร้อย ดูโมเดลจากตรงนี้นะครับ อยู่ที่มุมเลย อาการก็คือนะครับ ฟ้อง error ดูนะครับ P ศูนย์ เจ็ด นะครับ P ศูนย์ เจ็ด คืออะไร เดี๋ยวเราลองมาสั่งปริ้นจากในเครื่องก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ผมเลือก Canon E ห้าร้อย นะครับ เลือก Print Test เลือกปิดไปเลยนะครับ ทีนี้เครื่องปริ้นจะฟ้องอะไรครับ ดูนะครับ นี่ครับ หมายเลขผิดพลาด ห้า บี ศูนย์ สอง นะครับ อันนี้ฟ้องซับหมึกเต็มนะครับ โอเค ยกเลิกการปริ้นนะครับ เอามาดูวิธีการแก้กันนะครับ วิธีการแก้ก็ให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับ ให้ถอดสาย ยู เอส บี ออกนะครับ ถอดสาย ยู เอส บี ออก แล้วก็สาย power นะครับ สาย power ออกด้วยนะครับ วิธีการนะครับ ให้กดปุ่ม stop reset ค้างไว้ แล้วก็เสียบสาย power นะครับ กดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ ปล่อยมานะครับ กดปุ่ม stop reset ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ปล่อยมือพร้อมกันนะครับ แล้วก็รอไฟเขียวนิ่งนะครับ รอไฟเขียวนิ่งแล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดโปรแกรม Service Tool ขึ้นมา เราเปิดโปรแกรม Service Tool ขึ้นมานะครับ อ่า เลือกตำแหน่งอันบนนี้เป็น เป็น ที ดับเบิลยู เอ็น นะครับ เลือก Set โอเค เลือกตำแหน่งตรงนี้เป็น Main Back นะครับ เลือก Set นะครับ จะมีเครื่องปริ้นปริ้นกระดาษออกมานะครับ ปริ้นออกมานะครับ เป็น Back B D B K ศูนย์ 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 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเลือก โอเค เลือก Main Color เลือกเซตนะครับ โอเค ลอง test print ด้วยเลยนะครับ ผมจะ test print ด้วยว่าน้ำหมึกโอเคไหมนะครับ บางทีซับหมึกเต็ม เพราะว่าท่านท่านลูกค้าอาจจะล้างล้างหัวพิมพ์มานะครับ แล้วเต็มนะครับ นะครับว่า print test ด้วยไหม ปกติไม่ต้อง print test ก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำรอบเดียวจบเลย จะดูเฉดสีด้วยนะครับ เพราะ printer ท่านลูกค้าติดแทงนะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ช่างพงษ์ไปทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับถึงเฉดสีนะครับ ดำ น้ำเงิน แดง เหลืองนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กดโอเคได้เลยนะครับ ที่หน้าจอหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ปิด printer กด power หนึ่งครั้งนะครับ กดปิดไป รอเครื่องดับสนิทก่อนนะครับ ดูสถานะไฟ ตรงนี้ เป็นเช็คกับโปรแกรมจะดีนะครับ เพราะว่าจะบอกบอกทุกอย่างเลยนะครับ serial เครื่องอะไรทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เครื่องดับไปแล้วนะครับ เปิดเครื่องมาใหม่ กดเปิดเครื่องมาใหม่นะครับ จะต้องขึ้นเลขหนึ่งนะครับ สถานะพร้อมทำงาน พร้อมทำงานไหม เดี๋ยวเรามาลอง print test กันดูนะครับ ว่าได้จริงไหมนะครับ ผมจะปิดโปรแกรมเคลียร์ซับหมึกออกไปนะครับ โอเค ผมจะ print test นะครับ เลือก Print Property เลือก print test นะครับ Close ดูว่าเครื่องปริ้นปริ้นไหมนะครับ สถานะทำงานแล้วนะครับ ไม่ error P ศูนย์ เจ็ด แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกอาจจะ warm น้ำหมึกนานหน่อยนะครับ จากหลังจากหลังที่เราเคลียร์ซับหมึกแล้ว เหมือนสถานะมันทำงานอยู่นะครับ ตัวเลขผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเป็น Service Tool E ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ครับ print test ได้ปกตินะครับ เครื่องใช้งานได้ปกติ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปครั้งต่อๆไปของผมก็ให้ลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับ YouTube สำหรับในเพจก็ซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับ เพื่อนๆสามารถ search หาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ